สวัสดีครับ มาพบกับช่อง NAYKAI_TIGER อีกครั้งนะครับ เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก็วันนี้ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ จากคราวที่แล้ว ไป แพ้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ แล้วก็ เสมอกับเบอร์ลี่มา เราก็มาต่อกันเลยนะครับ เรา รับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับ โอเค กันนาโช ปิมปง สกา ชอ บรูโน่ แล้ว กันนาโช กันนาโชลักซี่ กันนาโชเริ่มมา อิบาร่า โอเค น่าจะประมาณนี้ นี่ดาวิดลงเลยให้ชอลง ให้ชอลงแล้วกัน เอซัพพอร์ต โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ ของหน้าเราก็ยังใช้เหมือนเดิม ขวา เราจะได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะแต่ ลองดูเดี๋ยวนะ ไปตรงข้าม เว้น น่าจะประมาณนี้ ไปกันเลยครับ ไป เราให้ความสำคัญกับเกมในบ้านนะครับ โอเค เวสต์แฮมทำเกมขึ้นมานะครับ ออกบันน่า เอเมสัน ออกบันน่า เอเมสัน ปาเกต้า ฟิลิป คุณปงตัดบอลได้ แล้ว อยู่ลูกทุ่มนะครับเชลซีชอ โทนิโบ เมนูเอล กับที่โทนิโบ มันอยู่พยายามหาช่องอยู่ครับเมนู เอล คุณปง ล่างมาเปิดติดไปลูกเตะมุมแมนยูนะครับ บรูโน่เป็นคนเปิดเตะมุม เปิดมา สกัดไม่ได้นะครับแต่มันเข้าทางเรา เมนู มาดีเนสเมาส์ ขึ้นมาเดเนสอยู่กันแน่นนะครับไม่มีจังหวะยิง มาเนสเปิดมาแล้ว โอ้โหช้า แต่เวิร์กเนี่ย ดีนะครับ มาร์ติเนส บรูโน่ เมนู เมาส์ เมนู ชอ มาที่แรดฟอร์ด เจเลมโบ ตอนนี้ยังหาช่องเจาะไม่ได้ครับเมนูเปิดให้แรดฟอร์ดมงกลับมา ล้ำหน้า อยู่ลูกทุ่มครับ แล้วคุณโปงเปิดมา บูโน่กดเลยโอ้โหโค้งไม่พอนะครับ ยังไม่เข้ากรอบนะครับ พอทุ่มมา บูโน่ เมนู ชอ ลากขึ้นมา เอา เปิดแป้วมงเข้ามือ เรโร่นะ อาเล โอล่า แรชฟอร์ดเปิดแป้วโอ้โหมงไปไหน ข้ามคานไปไกลแล้ว ชอบเปิดฟรีคิกมาแรชฟอร์ด กลับมาที่ชอ ง้างโอ้โหฉลับกับเข้าประตูนะ บรูโน่เปิดเดมุมมา อ้าวจุดโทษ ออกมาหน้าน่าจะ ผลัก จุดโทษ ออกมาหน้าโดนใบเหลืองนะครับ กัปตันของเราบรูโน่ เฟอร์นันเดส ยิงเรียบร้อยแมนยูนำ 1-0 เสียงดังแล้วกองเชียร์ ไหนๆก็นั่นแล้วเราก็ บุกเพิ่มอีกนิดนึง อยู่กับบอลได้บรูโน่ กาเบรียล ชอ ลามาแรชฟอร์ด ที่ตันโบ ชอ ที่แรชฟอร์ด นำหน้า แรชฟอร์ดไม่ดูตำแหน่งเลย กลับขึ้นมาแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดเปิดมา เข้ามือผู้สาประตูนะ เปิดยาวขึ้นมา โอ้ เก็บบอลไม่ได้นะครับ เมนูจับบอลมา โอ้โหยังเก็บบอลได้ครับ เป็นสไลด์แต่ยังเอาไม่อยู่นะครับ ถึงแรดฟอร์ด รับมา เปิด ไม่พ้นเอาบนหน้านะครับ โบเว่น มาคนเดียว โอ้โห เป็นได้ เควินฟิลิปนะครับ ทำประตูตีเสมอแมนยูเป็น 1-1โบเว่นโอ้โหดึงตัวไป3คน โหโล่งเลย ปาเกต้าครับปาเกต้า เอา ครับแรชฟอร์ด เปิดมาให้เจ้า บูโน่ จับยาวไปหน่อยนะครับ เวสต์แฮมเปิดบอลขึ้นมา ในเกมของแมนยูนะครับ เมนู เอล ให้ฟินปง เมนูบูโน่ บอลเลยอัดนะครับ ยังบล็อกไว้ได้นะครับแต่ยังได้ลูกเตะมุม บูโน่ส่งสัญญาณเปิด เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ เวสต์แฮม เปิดเกมขึ้นมา เจ้าเก็บบอลได้ ลากขึ้นมาเปิด ไม่ถึงบูโน่ครับ เวสต์แฮมทำเกมมาฟินปงจับบอลได้ เมนู เดเนส ฟินปง ขึ้นมาทีนี้ เมนู เมา แรชฟอร์ดล่างมายิง ยังปัดไม่ได้นะครับ อาเรโอล่านะครับ ลูกเป็นแมนยู บูโน่เปิด ยังช่วยกันตัดให้ครับ โอเว่นเล่ออกมาก็ ไม่มีใครนะครับฟินปงเก็บบอลได้ลากขึ้นมาเองเปิด นี่ ตรง ทุ่มมาเมนู โอ้โหจับไม่ดีแต่ยังเก็บบอลได้นะครับตรง เปิดมาแล้วฟอร์ด ต่อเปิดมา แรง เข้ามาผู้รักษาประตูเวสต์แฮมนะครับ เปิดบอลยาวขึ้นมา อันนี้ยังมองไม่ได้นะครับ มาเปิด ทำเกมขึ้นมาแรชฟอร์ดเปิด เป็นตรงเก็บบอลได้ กลับมาที่มาร์ติเนส เมนูเปิด บรูโน่เก็บบอลได้ กลับให้แรชฟอร์ด โอ้ยกาเบรียลวอลเล่ไม่ตรงกรอบ เวลาบาดเจ็บ2 นาทีในครึ่งแรกนะครับ แรชฟอร์ด กาเบรียล บรูโน่ ปิงปง เปิด กาเบรียลอ๋อโดนสกัดออกหลังนะครับลูกเตะมุมมันอยู่บรูโน่เปิดเตะมุม เข้ามือ เรโอล่านะครับ ลูกฟรีคิกแมนยูบรูโน่ปั่น ก็ยังไม่ผ่านมือ อาเรโอล่านะครับ เปิดยาวขึ้นมา นี่ ผ่านมาโอ้ย จับบอลไม่ได้นะครับ สวัสดกองหลังนะครับ ลูกเตะมุมของเวสต์แฮมบ้างครับ โบเว่นเปิดเตะมุม จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 1-1 นะครับ แมนยูมีโอกาสมากกว่ายิง 9 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้งนะครับแต่เวสต์แฮมมีโอกาสครั้งเดียวเข้ากรอบเป็นประตูเลยนะครับ ไม่อันตราย แต่เล่นไม่ได้ฮะ มีโอกาสจะ เอาละ ไปต่อนะครับ ไป L เอา ไปที่ L ดูนี้ เอา ฮอยรุ่น ล้ำหน้า แต่บอลอยู่นี่ เราทำเท้าครับเปิดมา เป็นโบมงก็ได้ ตรง บอลได้ เกมเสียเข้าขึ้นมา โอ้เปิดมายังไม่มีใครครับ เข้าหน้า บอลไม่ได้ แต่กับหลัง เปิดยาวขึ้นมา เข้าทางเฟอร์นันโดนะครับ เมนู L กินโป้งลากขึ้นมาเปิด โอ้โหมองเต็มเต็มนะแต่ ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับยังเข้ามือ อาเรียกว่าเกมโมเมนต์อยู่ L เปิดมาโรนัลโด เอา ชอ บูโน่กลับมาที่แมนเยส บูโน่ ไฮลิน โรนัลโด หาช่องเจาะไม่ได้ครับตอนนี้โหอยู่กันรับกันแน่นเลยนะครับเวสต์แฮม แรชฟอร์ด ทำหน้า กาโช ไป ขึ้นมาเผาปันตามขวา อ๋อแล้วลูกฟรีคิกเปิดมาแรชฟอร์ด เดี๋ยวลูกเตะมุมครับ ดูมาเปิดเตะมุม เข้ามืออาริโอล่าหมดเลยครับ เอาอะไรเด็กๆ เปิดมา ก็ยังเข้าทางชอนะครับ ชอลากมาเอง เปิดให้แรชฟอร์ด เปิด ยังหมดทำไม่ได้เข้าทางเมนูเล่โอ้โหข้ามคานไป ทำอะไรบางอย่าง โชค แรชฟอร์ด โอ้โหจ่ายไม่แม่นนะครับ มาชอแต่บอลได้ แรชฟอร์ดบรูโน่ โอ้ยคาราโช โอ้โห มาแบบงงๆนะครับ กาโชมาแล้วก็โอเล่โอ้โห มาดูภาพช้านะครับบรูโน่ ค่อยลากขึ้นมา โดนสกัดกาโชเก็บบอลได้ลากขึ้นมาค่อยๆลากปั่น โอ้โห ปั่นในนิ้ว อะไรล่าสวยมากอยู่นำ 2-1 สุด นำแล้วจะ เป็นลูกทุ่มของเวสต์แฮมนะครับ อ๋อทุ่มบรูโน่ สกัดได้นะครับ กำลังมาเวลาเปิดยาวขึ้นมา ชอตะบอลได้โอนิโบ ลากขึ้นมา ที่มาดิเนส โอนิโบ โดนประกบมันหมดเลยนะครับมาดิเนสจ่ายมาให้บรูโน่ มานู เปิดยาวขึ้นมาคาราโชเก็บบอลได้ จ่ายกลับมาก็ยังติด ออกคนหน้านะครับ ชอลากขึ้นมาเองเปิด ฮอยลุนเรียบร้อยรัสมุสฮอยลุน มันอยู่นำ 3-1 นะ โอ้ รัสมุสฮอยลุน ชนสักเล็กน้อยนะครับ การโชว์แต่บอลได้ ลากมาเอง เปิดยิ่งติดแต่ยังไม่ได้ลูกเต็มมุมนะครับ บรูโน่เปิดเต็มมุม ขอโทษ เวสต์แฮมได้ทุ่มนะครับทำเกมขึ้นมาบ้าง ฟิลิป ฟิฟาวโอเว่น แฮมก็พยายามทำเกมขึ้นมาครับ แมนยูหาจังหวะตัดบอล หาจังหวะสวนกลับนะครับตอนนี้ก็ ปล่อยให้เวสต์แฮมต่อบอลขึ้นมานะ ล้ำหน้า เมสจ่ายไปให้เมาส์ แรชฟอร์ดฮอยลุน ปิงปงเปิดมาการโช โอ้โห อย่างสัตว์ ซุปเปอร์เซฟเอล่า เจอบอลหมุน 360 องศาครับวอลเล่โหสวยมาก แต่มุมมาเจอโบเขาหมุนข้ามคานครับ เปิดจากประตูจาก เวสต์แฮมนะครับ ฟิลิปเก็บบอลได้ ทางหน้า โบเว่น โบสกัดไว้ได้นะครับ อยู่ที่แมนยู ไม่ผ่านเรโอล่าเลยนะครับ โปงหน้าเก็บบอลได้นะครับ ปิงปงนี่ ไม่ผิดหวังจริงนะครับ ใครที่มีเขาอยู่ในทีมนี่โอ้โห มันมากเติมเกมบุก ปิงปงมาแล้วนะครับมาเอง ลากมาสุดเส้นเปิดติด โอ้โหได้ลูกเตะมุมนะแมนยู บรูโน่เปิดเตะมุม แฮมทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับ ติดตา ฟาว ล้ำหน้า เกมแบบเขาลูกฟรีคิกเปิด ที่ฟาว เจมแบบเขามายังติดฟิล์มปงนะครับ แปลกๆอะ เริ่มครองบอลได้เยอะ ฟรีคิกแมนยูนะครับบูโน่ปัน ฮอยลุนมงข้ามคาน นี่แล้วเปิดยาวขึ้นมา อย่างนี้มงได้นาโช ลากขึ้นมาเอง เปิด ปัดออกมา โอเว่น ทำเกมส่งกลับขึ้นมา พี่ปงทำมันได้ เนสโอ้โหใจติด เอาละ กาเซตะ โอ้ยยิงเบานะครับไม่ผ่านมือมาติเนสนะครับ ที่บุญ แบบเท้า ที่ พอเป็นมันได้ มะพร้าวเปิดเกมมุม เป็นโบโมมาได้ครับ ทุ่มแมนยู ชอทุ่มมาแลฟฟอร์ดกลับมาที่ชอ ชอล่างมา เปิด ใครมีใครไหมบรูโน่วันนี้เต็มเต็ม แต่ว่าตกตรงหน้าบรูโน่ดีครับไม่เหลือ ดูนำ4-1นะ ต่อ เปิดมา โอ้มงสกัดกันไม่ดีโอ้ ออกไปโดนแล้วกอด ก็ลงมาอยู่ตกตรงหน้าบรูโน่ครับ ก็ ถือว่าโชคดีครับแมนยู เราพักพิมพงนะครับ พักพิมพงพักชอ พันและสี่ ไปต่อ ถ้ามีโอกาสเราก็ปั้นเด็กครับ เมื่อกี้ลืมดูเวลา เลยเปลี่ยนมาช้าไปหน่อย แมนยูมาช่วยกันตัดบอลออกไปได้นะครับ ลูกฟรีคิก อยู่เล่นสั้นนะครับ เราก็ไม่รีบนะครับ ส่วนคืนหลังมาที่มาร์ติเนส โบ ดาวิด ไปที่บานิโบ เอา ตอนนี้คลองบอลนะครับหาช่อง แท็กซี่มาที่วานซากา เปิด ห้า สามโชเป็นบอลได้ เอาขึ้นไงโอ้ยนึกว่าจุดโทษ แล้วเวลามาเจ็บ6 นาทีครับ นี่โบ อ๋อโดนตัดไป ดาวิดช่วยกันโอ้โหช่วยกันสกัดไปเข้าทางเวสต์แฮมนะครับ ยังไง เวสต์แฮมจะเจาะยังไง ค่อยๆต่อบอลนะครับเวสต์แฮม ต้า ไปซาก้า ตัดบอลใส่คืนหลังได้ครับ เป็นโบ ดาวิด กันโช เอา ในที่สุดก็ จบ หมดเวลาการแข่งขันนะครับแมนยู ชนะเวสต์แฮมไป 4-1 นะครับ แมนยูจ่าฝูงนะครับ มีอยู่ 23 คะแนนนะครับ อาร์เซนอลตามอยู่ ได้ 19 แต้มนะครับ ตามอยู่ 4 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ